ไม่หวัดดีเหรอลุง
สวัสดีครับผมลุงไผ่
เมื่อกี้ผิดคิวไงตรงนี้เลยใช่ไหม
นี่ครับ ครับตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เลยนะ
ครับครับครับ
อ่า
ส่งบริษัทนาพัฒน์ครับไผ่แตงลุงไผ่สบายใจกินได้เลยไม่ต้องล้างล้างน้ำก็ได้
ผมไม่เชื่อลุงไผ่เด็ดเด็ดกินเข้าปากให้ผมดูหน่อยเขาบอกว่าคนปลูกมันไม่กล้ากินแน่เดี๋ยววันนี้เราไปพิสูจน์
อ่าได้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 
อ่าเด็ดเลยนะเด็ดเลยนะอ่ะ
อ่าอ่า อ่า
สวัสดีครับผมโอรานฮิโนต้าครับผม อยู่กับ
ลุงไผ่
ไม่หวัดดีเหรอลุง
สวัสดีครับผมลุงไผ่
เมื่อกี้ผิดคิวไงเมื่อกี้เราผิดคิวหน่อยแย่งกันสวัสดี
ครับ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 
นะครับอ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผู้ติดตาม HINOTA THAILAND นะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับลุงไผ่
ครับ
นะครับ
ครับ
ลุงไผ่ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ปลูกผักปลูกแตงนี่แหละ
ปลูกผักปลูกแตงปลูกถั่ว
ถั่วครับ
ปลูกมะละกอ
ครับ
หญ้าปลูกป่ะ
มันย่าไม่ปลูกครับ
ไม่ปลูกเหรอ
มันย่าเป็นตะข่ายยาฆ่ายาฆ่า
อ๋อ อ่ะแล้ววันนี้ ผมมาส่งรถช้างน้อยใครซื้อให้
ลูกชายครับ
ลูกชายอยู่ไหนอะ
อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพเขาทำอะไรอยู่กรุงเทพ
ทำงาน อะไรพวกเป็นบริษัท
อ๋อ
บัญชีพวกนี้แหละ
แล้วทำไมลูกชายลุงใจดีจังเลยซื้อรถช้างน้อยมาให้คุณพ่อ
มันกลัวมันกลัวพ่อเหนื่อยถากหญ้า
อ๋อกลัวไม่ก็กลัวพ่อหน่อยหรือว่ากลัวที่ต้องมาช่วยพ่อ
เออ เออกลัวพ่อเหนื่อยถากหญ้าถอนหญ้า
คือพ่อซื้อซื้ออันนี้มาให้เสร็จไงแล้วเตงมาถึงปุ๊บอ้าวพ่อทำเสร็จแล้วเตงไม่ต้องทำหรือเปล่า
ครับ เออ เออก็ไม่รู้ตรงนั้น
<laughs> คือจริงๆแล้วก็คือไม่อยากเหนื่อย
ครับครับไม่ยังไงครับเลยซื้อเนื้อไม้พ่อ
อ่าไม่อยากให้พ่อเหนื่อย อ่า อ๋อแล้วแล้วเขารู้จัก ช้างน้อยจากไหนอ่ะ
ว่าเขาดู มือทูบไม่รู้จากเขาอันนี้
อ๋อเป็น เอฟ ซี เอฟซี
เอ
เอฟ ซีเรา
อ
เอฟ ซี เรา
ครับครับมันมันเปิดหาดูของมันเองก็แล้วมันรู้ว่าเออ
อ๋อ อ๋อก็เลยเจอ
ครับเลยเจอ
นะวันนี้วันนี้เราเราก็เลยได้ได้เจอกันเลย
ครับได้เจอกันครับ
เออแล้ว วันนี้เนี่ยต้องบอกว่า เสียดายมาก ที่ ฟ้าปิด
ฟ้าปิด
เออฝนมันตกอ่ะคือฟ้ามันปิดมืดมาเลยนะครับมันก็เลยตรงเนี้ย
ครับครับครับอ่า ครับ
ดินมันก็เลยแฉะเนี่ยเหนียวเหนียวอย่างนี้เลย
ครับดินแสะดินมันมันเป็นดินเหนียวด้วยครับเป็นดินเหนียวด้วย
อ่า ก็เลย ทดสอบ ตัวรถช้างน้อยเนี่ยให้คุณลุงไผ่เนี่ยได้แค่นิดเดียว
ครับ อ่า
ใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
อ่าถ้าไม่งั้นมันกว่านี้นะวันนี้
มันกว่านี้อีก <laughs> ครับมันกว่านี้อีก
อ่า งั้นเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยลุงลุงไผ่ได้ลองใช้แล้ว มีความรู้สึกสัมผัสแรกยังไงบ้างเหมือนสาวแรกรุ่นไหม
โอ้โคตรดีครับ ดีดีครับ
ดีเดี๋ยวเสียงเสียงน้ำเสียงนี่แบบโอ้โหเหมือนแบบสาวแรกรุ่นจริงนะดี
ดี ดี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 ครับดีดีเออ
<laughs>
ดีครับครับผ้าดีครับ
อ่า แล้วลุงไผ่คิดว่ามันมันจะมาแก้ปัญหาให้ลุงไผ่เรื่องวัชพืชได้ไหม
ได้ครับคิดว่าแก้แล้วได้หลายอย่างอยู่ครับ
ไหนลุงไผ่ลองลอง
ผ่อนผ่อนจะผ่อนหนักเป็นเบาเลยทีนี้
คือปลดแอกเลย
ครับปลดแอกเลยโอ้หญ้าพวกหญ้าพวกอะไรไม่ต้องทำแล้วเอาอันนี้นะจัดการเลย
เอาเหรองั้นลุงลุงไผ่มามามาชี้จุดให้ดูหน่อยจุดไหนที่เราจะไปฆ่ากันเนี่ย
ครับ เออ เออ
ไหนมาชี้จุดเกิดเหตุหน่อย
จุดเกิดเหตุเอาต้องอันนี้นะนะ
อ่ะ
อ่านี่ครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เลยนะ
ครับครับครับ
อ่าอันนี้เลยที่เราจะเอาเข้าร่อง
ครับ ครับครับ
ก็จะเอารถ
ครับ
ช้างน้อยเนี่ยแหละ
ช้างน้อยใส่เลยเออ
ใส่เลยนะ
ครับ
นี่คือจุดเกิดเหตุ
เจ็ดกดเงีย
เออ ผมอยากรู้นิดนึงลุงไผ่ปลูก อ่าผักสวนครัวนะครับ
ครับ
กี่ไร่
สิบหกไร่
มองกล้องมองกล้องมองกล้องหน่อยเดี๋ยวเขาไม่เห็นหน้า
เออสิบหกไร่ครับ
สิบหกไร่
ครับ
ทำกี่คน
ทำสองคน
สองคน
ครับ
ลุงกับหลาน
กับหลานนี่แหละ นานๆลูกมาช่วยสองคนช่วยสักสี่วันมันก็ไปทำงานมันเหมือนเดิม
อ๋อก็คืออันนี้เป็นคีย์แมนเลย
ทีนี้ครับ ทีมงานพอดีเออครับพอดีลูกซื้อเครื่องมาให้พ่อให้ผ่อนหนักเป็นเบาโอ้ยดีใจอย่างแรงเลย
คอหลักเลย นะ <laughs> บอกแล้วไงกูจะกูจะได้ไม่ต้องช่วยพ่อเยอะพ่อกูทำไปก่อน
เออ เออ
<laughs> ล้อเล่นนะครับผม
เออดีใจอย่างแรงเลย
อ่ะ อ่า ก็แล้วทีนี้เนี่ย สิ่งที่คุณลุงไผ่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยคือเราปลูกผักส่งไข่ขายไข่
มันส่งบริษัทสหพัฒน์ครับ
อืม แล้วเราปลูกแบบไหนเป็นใช้เคมีไหม
ให้ ปลูกไร่สารครับ
ไร้สาร
ครับไร่สาร
อ่าคือเราทำแบบปลอดสารปลอดภัย
จุลินทรีย์ครับครับ ปลอดภัยครับ
อ่าแต่ยังไม่ใช่ออร์แกนิกนะ
ครับ
อ่าเป็นแบบปลอดภัย
ปลูกไร่สารครับปลอดภัย
อ๋อแล้วเราปลูกแบบปลอดภัยเนี่ยข้อดีของมันคืออะไรครับ
โอ้มันก็ หลายอย่างแบบว่าคนกินเขาไม่คิดมากนะ
อ่า
อ่า
สบายใจ
เออเขาว่าโอ้ถั่วลุงไผ่แตงลุงไผ่สบายใจกินได้เลยไม่ต้องล้างล้างน้ำก็ได้
ผมไม่เชื่อลุงไผ่เด็ดเด็ดกินเข้าปากให้ผมดูหน่อยเขาบอกว่าคนปลูกมันไม่กล้ากินนะเดี๋ยววันนี้เราไปพิสูจน์
อ่าได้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 
อ่าเด็ดเลยนะเด็ดเลยนะอ่ะ
อ่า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 
กินให้ดูเลย
กินเลยเลย
เฮ้ยมียาเปล่า
ไม่มี
จริงอ่ะ
ครับ ไม่มียาเคมีเลย
นี่คนปลูกกิน
ไม่มียาเคมีเลย
ไหนไหนไหนกินให้ดูดิกินให้ดูดิ
หลาน หลานก็กินได้
เฮ้ย จริงอ่ะ
ไม่มีเคมีเลย
ผมกินได้ไหม
ได้ครับได้ได้เลยเลย
ไหนไหนหาก่อน
หาดูนี่นะ
อยู่ไหนดี เนี่ยเวลาเวลาจะกินนะมันหาไม่ค่อยเจอเนี่ย
หาไม่เจอเหรอ
เออ ไหนเอ่ย
นี่นี่นี่อ่ะอ่ะ
อ่ะนี่นี่
อ่ะกินเลย
ลงเจอแล้วอ่ะ กินเลยนะ
ครับ
ไม่ต้องล้างนะ
ทำเป็นร้านก็ได้ ไม่ฉีดยาเคมีไม่ฉีดอะไร ปลอดภัย สุขภาพ แต่ฟันไม่มี เคี้ยวยาก
อืม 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 เฮ้ย มันไม่เหม็นเขียวอะลุง
ฮะ
มันไม่เหม็นเขียวเลยนะ
ครับ
แล้ว จากครั้งแรกอะผมมีความรู้สึก เราเราเคยกินถั่วแล้วมันเหม็นเขียวอะ
เหนียวเหนียว
แต่อันนี้ไม่เหม็น
ครับ
เฮ้ยอันนี้ไม่เหม็นเลย แล้วเนี่ยตอนนี้เคี้ยวอยู่นะ
อืม
มันหวานด้วย มันติดหวานอ่ะ
วายส่วนมากคนข้อหวานล่ะ
เออนี่คือการเกษตรแบบปลอดภัยนะครับ แล้วที่สำคัญคืออร่อย อ่ะสำคัญที่สุดเลย รายได้เป็นยังไง
ดีปังนิดนึง
รายได้ก็ถ้ามันดีก็ตกเดือนละสองหมื่นสามหมื่นอยู่
สองหมื่นสามหมื่น
ครับ
ลูกชายลุงเนี่ยที่ทำงานอยู่กรุงเทพเดือนกี่ตังค์อ่ะ
โอ้ตัวนี้ไม่รู้กับเขาเลย <laughs> ไม่ถามเขาเรื่องเงินเดือนได้เท่าไหร่ไม่ถามเลย
มันก็พอๆกับลูกชายลุงเลยนะ
<laughs> ไม่ถามเลย
เออพ่ออยู่บ้านตรงนี้อยู่เนี่ยอากาศอย่างนี้ธรรมชาติอย่างนี้ ทำเกษตรแบบปลอดภัยแบบนี้มีรายได้เดือนนึงก็สองสามหมื่น เออผมว่ามันโอเคนะแต่ลุงบอกว่าบางเดือนมีแจ็คพอตด้วยใช่ไหม
ครับบางเดือนมีแจ็คพอตถ้าของเราดีก็ได้สามสี่หมื่นห้าหมื่นไปดูละ
ห้าหมื่น
ครับ
ทำเกษตรรายได้เดือนละห้าหมื่น
ครับ
ปลูกถั่ว
ปลูกถั่ว ตลอดนู่นเนื้อสิบหกไร่นะไม่ใช่น้อยนะ
สิบหกไร่เดือนละห้าหมื่นเฮ้ยโอเคไหมแต่คุณลุงทำคนเดียวอะ
<laughs>
คือเป็นตัวหลักยืนคนเดียวอะแล้วปลูกอย่างเงี้ยคือเราเราทำเนี่ยเราเราไม่ได้ทำทั้งหมดใช่ไหม
ครับไม่ทำทั้งหมดครับทำปลูกเพียงนิดน้อยถั่วนี่คือว่าเอาครึ่งป๋องแตงป๋องหนึ่งแตงเล็กแตงใหญ่อย่างละป๋องละป๋องไป
อ๋อ อ๋อ
กระเจี๊ยบ ถั่วพู
โอ้โหมีทุกอย่าง
<laughs> มะเขือเทศ
ผมว่าคุณลุงเนี่ยเป็น ต้นแบบได้เลยนะสำหรับคนที่อยากจะทำอาชีพเกษตร
ครับ
คุณลุงผมมีคำถามคำถามหนึ่ง คุณลุงทำเกษตรเนี่ย คุณลุงไผ่อ่ะภูมิใจในตัวเองไหม
ภูมิครับภูมิใจ ภูมิใจแล้วเราทำให้คนกินนี่แล้ว กินของไผ่เขาว่ากินแบบสบายใจไม่มีอันตรายพวกสารเคมีมีแต่ บำรุงอย่างเดียว
คือสิ่งที่คุณลุงภูมิใจเพราะคุณลุงเป็นคนผลิตอาหาร
ครับ ครับ
ให้คนกิน
ครับ
แล้วเขามีความสุข
มีความสุขเขาว่าเขากินอร่อยอร่อยเขาว่ากินไม่ต้องคิดมากไม่คิดเรื่องยาเคมีหรืออะไรเขาไม่คิด
อืม
เขาว่าของไผ่กินไม่ต้องล้างน้ำไปเอาไปกินใส่จานใส่ถ้วยกินเลยเขาว่า
ไปถึงก็เด็ดใส่ครกตำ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 แตงเลยโอ้โห
เด็ดเด็ดใส่ตามตามเลยเขาว่าครับ
นี่คือจะบอกว่า เป็นสิ่งที่ เราต้องสนับสนุนนะครับในความภูมิใจของลุงไผ่ที่คุณลุงไผ่ภูมิใจในการเป็นเกษตรกรเป็นผู้ผลิตอาหารให้กับพวกเรา กินอย่างสบายใจและอร่อยอร่อย
ครับครับครับ ครับ
นะครับสำคัญที่สุดคือต้องอร่อยด้วยนะ
ครับ
ปลอดภัยอย่างเดียวไม่ได้ต้องอร่อยใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ่า ก็ขอขอบคุณลุงไผ่นะครับที่ได้เอาช้างน้อยมาเข้าอยู่ในฟาร์มของลุงไผ่
ครับครับ
นะครับก็วันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามี เอฟ ซี คนไหนนะอยากติดต่อนะครับ อยากเรียนรู้ ก็คอมเมนต์เข้ามานะ แล้วเดี๋ยวทีมทีมงานเราจะติดต่อไปนะ อยากได้ความรู้อะไรเดี๋ยวเราจะแนะนำลุงไผ่ให้นะครับ หรือถ้ายังไงลุงไผ่ฝากให้กับคนที่เขาดูคลิปเนี้ย
ครับครับครับ
ที่เขาอยากจะมาทำเกษตรแบบลุงไผ่มีความภูมิใจเหมือนลุงไผ่อ่ะฝากเขานิดนึง
ครับ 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 ครับครับครับได้ครับถ้ามีใครมีที่ทำก็ถ้าว่างๆถ้า อยู่ไม่ไกลลุงไผ่ก็ไปดูได้
เอ
<laughs>
อลุงไผ่ยินดีให้คำแนะนำ
ครับคำแนะนำครับ
อ๋อขอบคุณ ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณลุงไผ่แล้วก็ ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะ แล้วก็ใครสนใจ ติดต่อลุงไผ่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมี เบอร์ติดต่อลุงไผ่เนาะให้อยู่ในคอมเมนต์ใครสนใจก็ติดต่อมาผมขออนุญาตให้เป็นส่วนบุคคลนะครับ
ครับครับ ครับ อ่า
ให้เป็นส่วนบุคคลเพราะว่า อันนี้เป็น ส่วนบุคคลของลุงไผ่เดี๋ยวจะเดี๋ยวเที่ยงคืนตีหนึ่งโทรมาเดี๋ยวจะรบกวนลุงไผ่ นะครับ
ครับครับ
ก็ใครสนใจทักคอมเมนต์มาครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมโอรานฮิโนต้าครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากครับลุงไผ่
ครับครับผมลุงไผ่ครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรกลองขับครั้งแรกเปิดซิงเปิดซิง ครั้งแรกเลยเปิดซิงเลย อ่าครั้งแรกเลยเปิดซิง
แรงมันสูงแรงผลักกันแจ๊บแรงลบ